จ๊ะพูดไว้ดีมาก อดีตแฟนวิวาห์ฟ้าแลบเลิกแล้วไม่จำเป็นต้องเกลียดกัน แม้จะเลิกลากันไปแล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเกลียดกันเสมอไป เช่นเดียวกับคู่ของนักร้องสาวจ๊ะนงผณีที่ล่าสุดได้ร่วมยินดีผ่านสื่อ ไปถึงอดีตคนรักแจ็คธนพลที่เตรียมแต่งงานกับแฟนสาวเอมลมิดาในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้แล้วจ๊ะบอกว่าเห็นข่าวก็แสดงความยินดีด้วย รู้สึกดีใจด้วย ถามว่าจะไปร่วมงานไหม ถ้าพี่เขาชวนแล้วเราว่างก็ไป แต่ถ้าเราไม่ว่างก็คงไม่ได้ไป ก่อนหน้านี้ไม่รู้อะไรเลย เราไปทำงานทุกวัน ไม่ติดต่อกับพี่เขาอยู่แล้ว เลิกกับพี่เขามาปีกว่าแล้ว ก็ต่างคนต่างอยู่ ไม่ได้ทะเลาะกัน มีอะไรก็ support กัน ถามว่าเขาแต่งเร็วไหม มองว่าไม่เร็ว ด้วยอายุของพี่เขาเราว่าก็ต้องแต่งแล้ว จริงๆต้องมีครอบครัวแล้ว คู่ที่น่ารักก็ดี ก็แสดงความยินดีด้วย ที่เห็นชอบโพสต์เศร้า เพราะเขียนแคปชั่นอกหักใน Google แคปชั่นอ่อย แล้วแต่อารมณ์ตามภาพเราอะไรแบบนี้ แต่คนก็ชอบเอาไปโยง จริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่เขาเลย ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ